สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้อยู่บูมออโต้บาห์นแล้วก็พิชิตออโต้บาห์นนะครับผมว่า
ครับผม
วันนี้เรามีเขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าแบบว่า
อะไรครับอะไรครับ
บทพิเศษ
อ่า
บทเล็กๆบทความน้อยๆเกร็ดความรู้นิดนึงพอ
อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กัน อ่าโอเค
อย่าให้เห็นนะรถมันสวยครับผมก็วันนี้เรามี
อ่า
เอ็ม สี่ แล้วก็ เอ็ม สาม นะมาให้ชมกันซึ่ง
อืม
ข้อแตกต่างของวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ก็คันนี้บอกเลยว่าจะเป็น เอ็ม สี่ ตัว เอฟ แปดสิบสอง
ครับ
เนาะแล้วก็เป็นรถแท้
รถแท้
อ่าทุกอย่างแท้หมดออกศูนย์อ่าออกจากโรงงานส่วนรถคันนู้นก็คือเอ็มสาม
จากโรงงาน ใช่ครับผม ตอนนี้จะเป็นเอ็ม สาม เอฟ แปดสิบ
อ่า เอฟ แปดสิบ
ก็เป็นรถที่ถูกวางเครื่องมา
อ่าเขาเรียกว่ารถย้ายนั่นเองอ่าแต่หน้าตาเหมือนกันเลยนะ
รถย้ายของนั่นเองครับผม ใช่ครับ
ดูยังไงดูไม่ออกนะเนี่ย
ไม่ออกครับเหมือนกันเด๊ะนะฮะ
เหมือนกันเป๊ะ
ก็แตกต่างกันยังไงครับพี่
ก็บอกเลยว่าเขาเรียกว่าถ้ารถแท้เนี่ยเราออกเขาเรียกว่าออกมือหนึ่ง
ครับ
ออกศูนย์เนาะก็จะราคาค่อนข้างสูงอยู่ประมาณสักแปดเก้าล้าน
ครับ ครับผม
มือสองเนี่ยก็จะอยู่มาสักห้าล้านกว่า
ห้าหกล้านแล้วแต่
ก็คือบอกเลยว่ามือหนึ่งเนี่ยคนก็ออกน้อยแล้ว
ครับ
มือสองก็จะยิ่งน้อยเข้าไปอีก
ใช่ครับ
เนาะตอนนี้ก็เลยเขาเรียกว่ารถย้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
option เสริมของว่าเขาเรียกว่าเป็นทางตัวเลือก
ตัวเลือกสำหรับวัยรุ่นอยากซิ่ง
อ่า อ่าวัยรุ่นที่แบบชอบเครื่อง M อ่าแล้วราคาจับถึงได้
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้คันคันนึงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ราคา
คันนี้อยู่ประมาณสี่สามประมาณนี้
ก็คืออ่าสามสามอ่าสามกลางๆ
ถ้าซีรีส์สามอยู่ประมาณสามกลางๆครับ
สามต้นๆอะไรประมาณนี้
และ เอ็ม สี่ อยู่ประมาณสี่ล้าน
อืม
นิดหน่อย
ก็คือราคาเนี่ยถูกกว่าพวกรถแท้มือสองค่อนข้างเยอะแบบเขาเรียกว่าเป็นล้านเลยล้านกว่าบาทก็เลยตอนนี้เขาเรียกว่าคนก็เลยมาซื้อกันแบบรถย้ายเยอะ
แล้วแต่ของ ใช่ครับ ใช่ครับผม คนก็มาเล่นกันเยอะเพราะว่ารถย้ายราคานี้เขาจะมีประวัติอยู่แล้วเราก็เช็คประวัติให้ดีนะว่าอู่ไหนทำมาแล้วก็
อืม อ่า อืม
ออกมาจบไหมอะไรเงี้ยครับ
แต่รถย้ายเนี่ยมันต้องทำอะไรหลายอย่างใช่ไหมทำอะไรบ้างครับ
ซึ่ง อ่ารถย้ายเนี่ยมันต้องเริ่มจากเล่าเท้าความสักนิดหนึ่งก็คือคุณต้องมีรถสองคัน
อ่า เอามีรถสองคันก่อน
ใช่คันในไทยหนึ่งคัน
อ่าโอเค
คันที่เราจะไปเอาไว้หนึ่งคัน
โอเคก็คือต้องมีคันหนึ่งก่อน
ใช่คันแรกในไทยเนี่ยเราต้องรื้อของออกหมด
ซื้อมา ซีรีส์สาม ก็คือให้มันเหลือแต่โครง
เหลือแต่โครงไว้ใช่แล้ว
อ่าโอเคแล้วก็เราต้องไปสั่งเขาเรียกว่าหัวตัดจากต่างประเทศมา
เขาเรียกว่าตัดจากเมืองนอกมาครับผมไม่จากทางญี่ปุ่นนะครับผมก็ยุโรปมานั่นเองครับผมก็รื้อออกแล้วก็เอาของน่ะที่มีตรงนั้นน่ะมาใส่ใน
อืม อ่า อืม
body เรา
เขาเรียกว่าทั้งหมดนะย้ายจากคันนั้นมาใส่รถที่เราเหลือเป็นโครงเปล่าแล้ว
ใช่ ถูกต้องครับผม ตอนเรื่องรถเนี่ยคือสำคัญสุด
อ่าใช่ต้อง
เพราะเราต้องไปตัดมาให้ดีที่สุด
ดูสภาพ อืม
ไอ้สายสายไฟต่างๆให้มันครบที่สุด
อ่าเขาเรียกว่าขาดสายไปเส้นหนึ่งนี่คือเบิกอะไหล่ยาวเลยเป็นเดือน
ก็เป็นเรื่องเลยครับคือคนเขาจะพลาดถ้าเกิดพลาดที่ของเนี่ยก็อาจจะรออะไรเป็นเดือนกันนั่นเองโปรเจกต์มันเลยระยะเวลาสามถึงหกเดือนถึงปีหนึ่ง
ทำยาว อ่า อืม เออเขาเรียกว่า ราคาจับต้องได้ถูกกว่าเป็นล้านแต่ว่าต้องใช้เวลาเยอะ
ใช่ ต้องใช้เวลามันหน่อยใช่ครับผม
อ่า
ก็แต่คนช่วงนี้เขาทำรถรถย้ายออกมาเยอะ
อ่าใช่
ก็จะมีให้เห็นตามตลาดทั่วไปตอนนี้
อืมก็คือไม่ว่ารถย้ายหรือว่ารถแท้สามารถใส่ของแต่งด้วยกันได้หมด
เพื่อ อ่าอีกอย่างหนึ่งข้อดีคือทั้งคู่ใส่ของแต่งได้ดีทั้งหมดนะครับผมก็คือ
ใช่ไหม ไอ้ขอขอดูห้องเครื่องหน่อยครับ
ได้ครับผม
อ่า เรามาดูนะครับว่าเขาใส่อะไรกันไปบ้าง
ใช่ นะฮะ
เหมือนกันเป๊ะ
หน้าตาเหมือนกันได้เลย
เหมือนกันเป๊ะดูไม่ออกใช่ไหม
ครับผม แล้วก็ของแต่งนะคุณผู้ชมสามารถใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแท้รถย้ายเนี่ยถ้าย้ายมาจบนะครับผมสเกลเดียวกันหนึ่งต่อหนึ่งฮะ
อืม อืมเนี่ยเพิ่งใส่กองกับกองอีเวนจูรี่กับท่ออาคาโบวิก
ก็คือใส่ได้เลย ใช่ ใช่ครับผม
ก็คือเอาของแท้มาใส่ได้เลย
ก็คือของแท้ใส่ได้เลยตรงรุ่น
อ่าง่าย
ใช่ครับพี่ก็คือข้อดีของคันนี้ก็คือราคาถูกกว่า
ง่ายมาก อืม
นั่นเองครับ
โอเคก็ไม่ว่าจะเป็นรถย้ายหรือรถแท้บอกเลยว่าเรารับทำหมด
รับทำหมดทุกคันครับ
นะว่าเราสามารถสั่งของได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ได้โอเค
ขับดีทั้งคู่ฮะลองเอาหมดแล้ว
เออ บอกลองขึ้น dyno แรงม้าแรงบิดนู่นนี่ feeling คือเหมือนของแท้เป๊ะ
ลองไปขับแล้วใช้ได้ครับจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะเลยครับ
อืมใช้ได้เลย อืม
ข้อแตกต่างแค่ตัวตัวถังตัวแชสซีของของของแท้เนี่ยเขาก็มาจาก Empower ก็คือมาออกมาจากโรงงานเลย
อ่า พูดไปพูดมาเริ่มน่าเล่นนะเนี่ย
น่าเล่นเหมือนกัน save ได้เยอะ
ซื้อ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 
หายไปล้านหนึ่งเอาล้านหนึ่งไปเติมล้อเติมเบรกอะไรเงี้ย
<laughs> เออใช่ป่ะ ไปสั่งพวกของแต่งดีกว่า
ใช่ครับ
โอเค
ก็แล้วแต่ชอบ
อืม
บางคนน่ะอยากได้รถแท้ใช่ว่าจะหาได้เพราะบางบางทีอยู่ในช่วงที่เขาไม่ขายกันเลยก็มี
อ่าถ้าเขาไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยเลยหายาก
ใช่เขาไม่ปล่อยไม่ได้ถูกต้องครับ
ไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
โอเควันนี้ก็
อ่ะประมาณนี้
มีอะไรอีกไหม
ประมาณนี้ครับผม
ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมครับผมก็คือของแต่งนะครับผมของไม่ว่าจะเป็นรถแท้รถวางนะครับผมสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับถ้าเกิดวางออกมาดีนะครับผมก็สามารถยกของแท้ของอีกรุ่นเอ่อของรุ่นรุ่นนั้นๆนะครับผมที่สั่งตรงรุ่น
ก็ อืม อ่า อืม
ของแต่ละแบรนด์เนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับผม
อืม
เป๊ะพอดีไม่ต้องแปลงอะไรนะครับคุณผู้ชมก็
อืม
ติดต่อมาได้ครับผมถ้าสนใจนะครับ Line แอดแอดออโต้บาร์นะครับผมพี่ชิดฝากช่องหน่อยฮะ
แล้วก็จะมีพวกอ่า Facebook นะครับ Instagram YouTube Channel นะครับ Autobahn เว้นวรรค Thailand เหมือนเดิมครับผมถ้าอยากเข้ามาติดตามผลงานของเรานะครับ
ครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วย
ได้ ไม่ว่าคุณจะมีรถย้ายหรือรถแท้
ไม่ว่าคุณจะมีรถย้ายหรือรถแท้
เข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลยครับผมเราให้คำปรึกษาทุกรูปแบบอยู่แล้วครับผมว่าจะแต่งอะไรได้บ้างนะครับผมคุณผู้ชม
พร้อมที่จะทำนะครับ
วันนี้ก็ผมบูมพิชิตก็ขอลาไปก่อนแล้วกันครับผมก็เจอคลิปต่อไป
เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ไปต้อง test ซะหน่อยแล้วต้อง test ซะหน่อยแล้ว
หลอกมาละ
test ซะหน่อยเอาปะล่ะ เขาเรียกว่าประเด็นร้อน
ครับ
ที่อยากจะให้ทุกคนได้ทราบกันเขาเรียกเกร็ดความรู้เลยอ่ะ
ครับ เกร็ดความรู้เล็กน้อย
อ่าโอ้โห เขาถ่ายเอ้ยไม่มองหรือไงวะ
ดีไหมเนี่ย